สวัสดีค่ะ มาจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้ที่สิพาพี่น้อง กินป่นปลาค่อจ้ะพี่น้องคะหน้าเฮ็ดให้กินพี่น้อง ป่นปลาค่อใส่ปูนาพี่น้องจ้า แล้วก็ลวกผักนะคะ มีสารพัดผักเลยจ้ะ ส้มผักก็มีจ้ะพี่น้องผักกระถิน มื้อนี้กินกับข้าวเจ้าพี่น้องจ้ามามาจะกินข้าวน้ำทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้า มาพอกระทิบอีกแล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะ มาจ้ะพี่น้องคะกินข้าวผู้เดียวแซ่บคือเก่า สุดสวยนั่งลง <laughs> มาพี่น้องป่นปู อันเอามาแม่นป่นปลาค่อใส่ปูจ้า นี่อันนี้แจวพี่สุภาพรนะคะ ยังไม่หมด บ่ถิ่มพร้อมได้พี่น้องเก็บไปกินของแซ่บนี่หน่อย กินกับข้าวเจ้าจ้ะมื้อนี้กินผู้เดียว มากไปท่าสีอยู่บ้านสุดสวยนั่งลงค่ะ ไม่เอานะคะ อืม คุณหน้าเพิ่นกะ ว่างกินแต่สวยนั่งลงมิจะตี ง่าย
ไปเล่นสวยไปเล่นไปเล่นไปเล่นเนี่ยกับแม่เด้อ
โอ้ยคุณแม่คะโยนทิชชู่ให้อีหลานนะคะ ใส่แม่ออกซื้อพี่น้อง <laughs> ลืม ลืมเตรียมไว้
อ่ะบอกให้บอกว่า
<laughs> ไม่บอกโยน เอาหูจักความแต่ละเนาะ สวยนั่งลงกินไม่ได้ เบิงเบิง ขออนุญาตแกะเป็นเม็ดกระถินก่อนเลยจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นดีดีมื้อนี้
มันแต่ไม่งาม
สวยนั่งลงไม่เอาเบิง สุดสวยลูกสาวยายทูนพี่น้อง ลูกสาวแม่ทิพย์
เฮ้ยมันไม่ค่อยไปซื้อเลย ไปซื้ออันนี้ไปเพิ่นบ่ให้เอื้อย
มา สวยไม่เอา กินผู้เดียวมากไปเฮ็ดงานพี่น้องจ้าไปทาสีอยู่บ้านพุ่นเดี๋ยวดิบกินแล้วแล้วดิบก็สิ
เอาไปซื้อไปซื้อให้
เมียนเฮือนซักผ้า แล้วก็จังสินำมากไปพุ่น
เอาซื้อไปจะซื้อให้ล่ะ
ซื้อใหม่
อ่างามอยู่แหละ
มากเพิ่นกินข้าวเซเว่นซองเช้าแล้วเด้พี่น้องจ้า ข้าวเซเว่นได้ซ้ำนี่ล่ะเอาซั่นว่าเพิ่นเคยกินข้าวหลายเนาะ
แล้วเราได้กัน
สี่
อืมโอ้ยก็สมราคาล่ะ
อืม ดอกแค่ลวก
มันก็เถอะ ดีเด้
อืม
อืมชอบ
มันบ่ตกเลย มันไปซื้อชุดหนึ่งหันสีชมพู ดีบ่ตัดอยู่มันยืนข้างไหนไป
อืม
ข้าอ่อน
มันเสื้อ ส่งนี่ล่ะ
อืม
อืมชอบพี่น้องจ้า
พี่ตาเนี่ย
ไปใส่สินบ้านใหม่เอื้อย
เด้อจะมากินของมันดีพี่น้อง
ผัวไปขาย ผัวไปขายทองสองบาท
อืม
พี่ตา ผัวก็มาซื้อ ซื้อโทรทัศน์
เสียงหนาวเอากับแม่แล้วจ้ะ
ซื้อเครื่องซักผ้า ซื้อเตารีดนะ มันก็ดีอยู่บัดนี้ผัวมันก็ดีอยู่ ผัวก็ซื้อสินให้แต่งามๆว่ะ เขามาขายน่ะ สุดทองขึ้นเขาไปขายพาราโซ พาราสลากแหม
อืม บ่ได้กินป่นโดนแล้วพี่น้อง แบบ อากาศเย็นดีดีจ้ะพี่น้องจ้าหนาวเลยแหละ
แม่ซื้อซิ้นให้ตั้งหลายตรงหลายผืนว่าซั้นว่า เออซื้อเอาล่ะมีแต่งามงามตั่วเนาะ เขาไปขายบัดงาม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 มีแต่งามงามอีหลี อืม
อืม
มันไม่ลงไปไหน
อืม มันก็ใส่ผัก
อร่อยบ่ล่ะ
อืม บ่ได้นุ่งใส่ผัก
อันนี้ยอดอีหยังเนี่ย
มันมีกระเทียม
ยอดผักบุ้งบ่ซะ
ยอดผักปังล่ะ
อืม ยอดผักปัง
ดอกแคแซ่บแซ่บล่ะดอกแคแดงไว้
อืมครับอี อืม แล้วแค่สีม่วงพี่น้อง
แต่เขาจะไปต้มน้ำมันจักขวดแทนที่ว่าสิไปเอา
อืม สมผักกะหล่ำ
เข้าสิ้นเดือนอีหลีแล้วก็ไคเนาะเงินเนาะ เข้าสิ้นเดือนแล้วก็ไคเนาะ
อืม
ภาพเลย
อืม บ่ได้ค่าปุ๋ย ได้ค่าปุ๋ยแล้วสิให้อีนางทิพย์พาไปซื้อไอ้เตียงนอนบักนั้นนะพัด
เป็นไง
เตียง เตียงนอนเตียงเหล็กน่ะมันบ่แพง
น้ากับแม่กับอยู่บ้านกินข้าวแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเหลือทิพย์ผู้เดียว สิบเอ็ดโมงครึ่ง หน้าหนาว ค่ำเร็วเร็ว ห้าโมงครึ่งมืดว่ามันสองทุ่มเนาะเมื่อวาน
ไปนึ่งข้าวก็ซุมนิดเดียว ลุกมา
อืมครับ
มืดเอามืดเอาอันนี้ เฮ็ดอิหยังก็บ่แล้ว
อืมต้องเฝ้านำเวลานี่เนี่ยหน้าหนาว
บ่ได้มองตาเขา มันเป็นอีหยัง
เป็นหยังเกาะ
มันมาเป็นบ่ได้มองตา
โทรหามาร์กเมื่อวานเกือบหกโมง
มันบ่ได้หลับซื่อซื่อดอก
ยามใดสิมาซั่น
คันยามมันเห็นพา
มันมืดแล้วนี่ซั้นดอก
อย่าอย่าฝืนนอนโลด
มันก็ห้าหกโมงหนึ่งเขาว่าซั่นเพิ่นว่า ทาสีเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นทาสีมื้อนี้
หลาไปพุ่นอยู่บ่
หือ หือ
ไปพุ่นอยู่บ่
ไปอยู่
ช่วยแสดงว่าสู้ไป
เอาอาหารไปมาให้ได้เด้อ อาหารปลาลูก เก็บของเก่าขึ้นมาแล้ว ชาม คุ
เพิ่นสั่งให้ไปหาเอาลูกไปนำ เอาอาชีกับอาวันไปนำว่าซั่น
เฮ็ดแล้วแล้วขึ้นเอามุ้งเอาเฮียนมาเองบ่อยู่ไส
เอ้าก็ ขึ้นอยู่ตั่ว ก็ขึ้นอยู่ตั่วขึ้นแล้ว
เฮ็ดบ่แล้วง่าย
เออ ขึ้นแล้วแล้วก็ขึ้นอันนี้ก็เรือนเอาพระไปฉันข้าวฉันหยังใหม่
ว่ามันทันได้แล้วปานนั้น
อืม
ว่าคืออีโลนเลย อันสิไปฮอดมื้อนั้นมื้อนี้ก็สิว่าได้แต่งงานอีกบัดนี้มันเป็นปีเดียวกัน
อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจ้ะพี่น้องจ้าเงินหมดแล้วก็เลยได้ไปทาสีเอง <laughs> ต่ออายุเฮ็ดหม้องขายของต่ออายุเจ้าของบัดนี้
มื้อคืนนางแนนไปใส่เป็ดได้ปลาเป็นสิบกิโลอาทิตย์
อืม
ส่งให้ทิพย์เบิ่งอยู่
อืม
มันไผ
อ้อ
แต่ว่าก็แซ่บแล้วก็สบาย
เผ็ด
เนาะ
อืมแซ่บแล้วก็แซ่บ
เอื้อยอั่นที่เพิ่นเคยออกคลิปนำทิพย์อยู่กรุงเทพพี่น้องเพิ่นไปไปซีดเบ็ดวันวันอาทิตย์เพิ่นสิไปหาซีดเบ็ดในโตตัวบักใหญ่หนึ่งว่ามันเด็กน้อยใหญ่อีหลี
ตอนนั้นยายพัดปูที่นอนไปกอดไปดม โอ๊ย ดีใจ ได้ฟ้าไปหาเฮ็ดหม้องตาก
สีเด้อ
สีเหลืองเหลืองกับสีน้ำตาล
อืม ครับ
สีเดียวกัน
ดีใจอือ ดีใจหลายเพิ่นว่า
หัวก็สามันกุยซะก่อนเลยไว้นั่นเลย
แม่พัดบอก เอื้อย แม่พัดก็บ่ต้องห่วงว่ามันสระผมซุมื้อ
อืมอาบน้ำมันใส่สายยามนั้น
เออ บ่มีมื้อบา
บักบิวมีกินได้เดี๋ยวนี้
ที่บิวอยากบอกอาบน้ำยาก
บอกอาบน้ำให้กุยตุ้มๆหัวโลดสา
อืม
แม่พัดนี่บ่ต้องห่วงมัน มันสิไปไสมาไสคันมันบ่ได้อาบน้ำนี่มันสิบ่มัน
แซ่บมาเด้อจ้ะพี่น้องกินน้ำทิพย์จ้ะผู้เดียวแซ่บคือเก่า
บักหล้าสระผมนี่มันต้องซุมื้อ สระผมมันซุมื้อซุคาบ แต่ว่ามันอาบ
อืม
แม่นความอีนางอุ๋มว่า เด็กน้อยถ้าหัดให้มันตั้งแต่ตั้งแต่น้อยให้มันอาบน้ำ อีนางอุ๋มมันว่า
อืม
ตื่นขึ้นมามันก็อยากอาบน้ำ
กำลังเว้าขวัญหลานพี่น้อง
ตื่นดึกมันก็อาบดึก
อืม
แม่นบ่ แม่นความอีนางอุ๋มแม่นอีหลี
ผมมันจั่งใดลูกหลานมันจะหอบออกมาแล้วเข้าห้องน้ำก็ย่างนั้นเขาก็โลนให้มันโลด
เออ
โลนแล้วซื่นเลยบัดนี้ตื่นออกนอกเลยซุมื้อนี้น่ะคันซุมมันใหญ่แล้วนี่ไปบอกว่าไปลากมาออกไปทางนอกอะยังไม่ได้อาบน้ำเลยมันว่า
เออ อืม
ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าว่าอีนกอีดามันว่านะไผคือกัน
อืม
บักคักเด้อ
เว้าเก่ง
ครับ
หล้าทันได้อาบน้ำอยู่ลูก
มันเว้าหลาย
อาบน้ำ มันสิบ่ มันสิบ่ไปทางใดอีหลีคันมันบ่อาบน้ำ แล้วมันสิบ่ว่า โอ๊ย มื้อนี้บ่อาบดอก มันสิบ่ว่า
ส้มผักใส่บักเขือพร้อมพี่น้อง
มันสิหนาวสั่นวับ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 มันก็อาบ
อืมครับ
แม่นความอีนางอุ๋มว่าคราวมันอาบน้ำมันก็มักสะอาดมันก็อาบอาบ
อีแก้วสิไปนำมึงบ่
อืม
เจ้าอยากไปบ่ คันเจ้าอยากไปเจ้าก็ขี่นำข้อยให้ยายแก้วขี่รถเลาเจ้าตั่ว
ฮะ
ให้ยายแก้วขี่รถเจ้า
ดีนะ ไปหาอีไม้นะ ไม้ก็งาม
โอ้ เจ้าสิขี่กับยายไหม
จะอีไม้มาแต่สนามบ่ไม้สิไปอีไม้สิอยู่บ่
สิเมือเมือ
ไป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 
บ่บ่ กินกาแฟล่ะว่าสิบ่กินเลยมื้อนี้ กินตั่ว บังคับไปหาแนวอยู่ป่า อ๋อ คือส่งลืมหยังว่าซั้นดอก คือส่งอยากกินน้ำ
ไปไหนยังบ่
อื้อ อันนี้ข้อยบ่เปียกแล้วบ่
ไม่งานบ่
ฝนตกปล่อยๆพี่น้องจ้า
เอาถังเอาถังมานำแน่
บ่แม่นเอาไปเอารถเขาโคมบ่
เอาถัง เอาเอาถังมานำแน่แม่
ฝนตก อากาศดี
สิได้เอาเศษอาหารมาไว้อีก บ่ แม่มันได้เศษอาหารมา
แซ่บ หืม หืม
ไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดคลิปอยู่บ้านพี่น้อง มีแต่ผู้เว้านำ ข้างหลังก็คุยโทรศัพท์ อืม สิบกว่านาทีแล้วพี่น้องจ้าขอลาไปก่อน เฝ้านำเวียกนำงานพี่น้องอย่าไปพ้อกันอยู่พุ่น พี่น้องเพิ่นบอกให้ทิพย์รีวิวบ้านให้เบิ่งแล้วจะไปรีวิวบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ